นักเรียนป สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับวิชาคณิตศาสตร์ครูตามิสาอินคำค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด ทศนิยม การอ่านการเขียนทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่ง จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถเขียนและอ่านทศนิยมไม่เกิน สาม ตำแหน่งแสดงปริมาณของสิ่งต่างๆ รวมทั้งแสดงสิ่งต่างๆ ตามทศนิยมที่กำหนด ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งมีเลขโดดหลังจุดทศนิยม หนึ่ง ตัว เลขโดดที่อยู่หลังทศนิยมแสดงจำนวนว่าเป็นกี่ส่วนใน สิบ ส่วนเท่าๆกัน ตัวอย่างที่หนึ่ง พิจารณาส่วนที่ระบายสีมีส่วนที่ระบายสี สิบ ส่วนใน สิบ ส่วนหรือเศษ สิบ ส่วน สิบ แสดงด้วย หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ เขียนเป็นตัวหนังสือ หนึ่งจุดศูนย์ ทั้งสองรูปมีส่วนที่ระบายสีเท่ากันดังนั้น แต่ละรูปแสดง หนึ่ง หรือ หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ ตัวอย่างที่สอง พิจารณาส่วนที่ระบายสีมีส่วนที่ระบายสี เศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบ หรือ หนึ่ง เศษ หนึ่ง ส่วน สิบ แสดงด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง เขียนเป็นตัวหนังสือ หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวอย่างที่สาม พิจารณาส่วนที่ระบายสี มีส่วนที่ระบายสี เศษ สิบหก ส่วน สิบ หรือ หนึ่ง เศษ หก ส่วน สิบ แสดงด้วย หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก เขียนเป็นตัวหนังสือ หนึ่งจุดหก เรามาดูงานในวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนทำแบบฝึกหัด เจ็ดจุดสาม หน้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสอง ข้อหนึ่งใหญ่ เขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสี ข้อหนึ่ง ระบายสีเต็มหนึ่งรูปภาพ รูปภาพที่สอง แบ่งออกเป็น สิบ ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไปสองส่วน ตัวเลขสามารถเขียนได้เป็น หนึ่งจุดสอง ตัวหนังสือ หนึ่งจุดสอง นะคะ ข้อสองใหญ่ ระบายสีแสดงทศนิยม พร้อมเขียนตัวหนังสือ หนึ่ง สี่จุดห้า สี่จุดห้า นะคะ แต่เขาให้รูปภาพนักเรียนมา หก รูปภาพ นักเรียนจะต้องระบายสีเต็ม สี่ รูปภาพ พอรูปภาพที่ห้า นะคะ นักเรียนจะระบายสีแค่ ห้า ส่วน และเขียนตัวหนังสือ สี่จุดห้า นะคะ ส่วนรูปภาพที่หก นักเรียนไม่ต้องทำอะไร มาดูข้อสามใหญ่เขียนในรูปทศนิยม ข้อหนึ่ง เศษ สามสิบหก ส่วนสิบ เท่ากับ สามจุดหก ค่ะ นักเรียนทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในอัลบั้มคณิตศาสตร์ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ